สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bacon Remix Channel นะครับ patch ใหม่นะครับ patch ใหม่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อง timing อย่างมากเลยนะครับผมจุดเด่นของ patch นี้นะครับคือเจ้าซานิสนะครับที่เหลือธรรมดาหมดเลยนะครับ มี buff 2ตัวนะครับคือชักหน้าและก็ซานิสนะครับส่วน nerf 3ตัวเป็นโรลิออนลัมเบอร์แล้วก็โทนครับมาดูตัว nerf ก่อนเลยครับอันนี้ผมจะรวบรัดให้นะครับจะไปเน้นเรื่อง timing แล้วก็วิธีการเล่นซะมากกว่านะครับความเร็วของลัมเบอร์เนี่ยลดลงถึง 10นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็การเพิ่มเกราะกายภาพแล้วก็เกราะเวทเนี่ยถูกลดลงนะครับผมก็จะเหลือ จาก 80เนี่ยเหลือ 60 นะครับแล้วก็ต่อเวลก็น้อยลงด้วยนะครับส่วนต้านเวทเนี่ย60เหลือ 40 นะครับแล้วก็ต่อเวลก็น้อยลงเหมือนกันนะครับ โรลิออนนะครับความแรงเนี่ยลดลงนะครับผม passive ของโรลิออนนะครับมันจะมีสายฟ้าขึ้นมาช็อตจี๊ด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 อันนั้นนะครับเบาลงนะครับเจ้าจุดเด่นของโรลิออนเนี่ยเป็นตัวละครต้นเกมนะครับซึ่ง nerf damage ขนาดนี้เนี่ยต้นเกมเขาจะอ่อนลงนะครับแล้วก็จะไปบวกต่อเลเวลเนี่ยเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตน้อยลงครับทำให้ต้นเกมเขาเนี่ยไม่ค่อยเก่งมากเท่าเหมือนแต่ก่อนนะครับแต่ก็ถามว่ายังเล่นได้อยู่ไหมยังเล่นได้อยู่ครับเพราะว่าตัวละครเขาเนี่ยชนะหลายตัวนะครับนี่คือตัวไฮไลท์ของเราเราข้ามไปก่อนนะครับต่อไปตัวละครโทนนะครับเขาบอกว่า nerf นะครับก็ยกเลิกเอฟเฟกต์เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ออกนะครับผมก็เวลา skill 2แล้วนะครับมันจะวิ่งเร็วนะครับนิดนึงนะครับ dash แล้วก็วิ่งเร็วนะครับ เอาออกนะครับชักหน้านะครับก็ skill 2นะครับ40ถึง30นะครับไม่มีอะไรเลยแม่งบอก buff แค่ก็คือแค่นี้ชักหน้า buff มาแค่นี้ใช้ mana น้อยลงไม่มีประโยชน์อะไรนะครับเจ้าซานิสนี่คือไฮไลท์ของ patch นี้นะครับซานิสเนี่ยเก่งทุกสะทุกอย่างเลยนะครับก็คือพลังโจมตีพื้นฐานของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับจาก 12.7 เนี่ยเป็น 14.8 นะครับผมเป็นตัวไฮไลท์ที่เราจะได้ในคลิปนี้นะครับความเสียหาย skill 1นะครับแรงขึ้นบวกอีก 50นะครับจาก 200เนี่ยเป็น 250 นะครับแล้วก็บวกต่อเลเวลอีก 5 นะครับ ก็คือแรงขึ้นนะครับ skill 2แรงขึ้นอีกแรงขึ้นทุก skill นะครับจาก 180 เนี่ยก็จะเป็น 200 นะครับแล้วก็ต่อเวลเนี่ยแรงขึ้นนะครับแล้วก็ ratio เยอะขึ้นนะครับ ดูดเลือดนะครับจาก 10% เป็น 20% นะครับเขาสามารถ trade ได้แล้วจะเป็น jungle ก็ได้หรือว่าเป็น offlane ก็ได้เพราะว่าเขามี sustain แล้วไงช่วงนี้มีแต่ตัวละคร sustain ครับซานิสนะครับอาจจะถามว่าติดใน meta ไหมผมเล่นมา 4 วันแล้วใช่ไหมอันนี้ patch เข้ามาได้ 4 วันแล้วยังไม่ค่อยได้เห็นนะครับแล้วก็ยังไม่มีใครได้ลองแล้วเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับว่าโหดหรือเปล่านะครับก็จะหาคลิปที่ดีสุดมาให้ดูแล้วกันนะครับอ่ะมาดูเจ้าไฮไลท์ของ patch นี้นะครับก็คือ timing นะครับ ต้องบอกเลยว่าป้อมเนี่ยปกติแล้ว 5 นาทีถูกปะ5 นาทีเนี่ยเราถึงจะเอาป้อมกันนะครับก็มันจะมีช่วงหนึ่งอยู่ที่ wave 4 นาทีเนี่ยที่แบบมันว่างเราเอามังกรเสร็จใช่ปะเราเข้าป่าเสร็จช่วงนั้นอ่ะมันว่างเว้ยเราทำให้มีแบบมีเวลาฟาร์มของคือตอนนี้เอาออกมาแล้วป้อมจะอึดได้แค่ 4 นาทีนะครับคือเกมมันจะไวขึ้นมากเอามังกรเสร็จเคลียร์ wave หนึ่งแล้วก็ลุยป้อมกันเลยไวมากนะก็คือ timing มันหายไปช่วง 1 นาทีนะครับ ตอนนี้ไอ้4 นาทีกับ 5 นาทีต่างกันเยอะมากนะครับเพราะว่าไอ้เจ้า 5 นาทีเนี่ยสมมติลองนึกสภาพเป็น offlane นะครับ offlane Offlane เนี่ยมีของกันบ้านครับมีของกันบ้านเช่น สมมติผมออกเกาะไฟก็จะได้เกาะไฟเล็กๆมา หรือ Night Plate นะครับ Night Plate ก็คือเกาะไอเกาะ400กว่าบาทก็จะมีของ แต่ถ้าเป็นช่วง 4 นาทีนะครับ สมมติผมขึ้นบูทมาก่อนได้แค่บูทเท่ากับว่าไม่มีของอะไรกันบ้านเลยนะครับจะทำให้โอกาสที่ป้อม offlane เนี่ยแตกง่ายมากแต่ส่วนใหญ่เขาไม่ได้เล่นแบบนั้นนะเดี๋ยวผมไปบอกว่าเล่นยังไงรถถังนะครับรถถังมา wave ที่ 8 นะครับก็คือมาพร้อมกับ wave 4 นาทีนะครับผมเกมไวนะครับผมตัวละคร late game ยังได้นะตัวละคร late game ยังได้นะแต่ตัวละครที่แบบเคลียร์ creep ต้นเกมกลางๆเนี่ยมีหายนะครับมีป้อมหายนะครับต่อไปนะครับผมก็จะเป็น ป้อม 2 ที่เป็นไฮไลท์ของ patch ที่แล้วนะครับก็คือเวลาป้อม 2 แตกเนี่ยการเกมจบไวนะครับ มันลดความเร็ว 80% 10 วินะครับเหลือ 60% 10 วิก็คือภายใน 10 วินี่นะ creep จากป้อม 2 จะวิ่งเข้าถึงป้อม 3 พอดีนะครับปกติแล้ว 80%เนี่ย creep จากป้อม 2 นะวิ่งยังไม่ออกจากป้อมเลยครับ 10 วิอยู่ตรงนั้นนะก็คือเวลาเอาป้อม 2 แตกเนี่ยเราจะไม่เอาป้อม 3 กันเพราะว่าแม่งเดินนานกว่าจะถึงอันนี้นะครับก็จะสามารถรอได้เลยนะครับรอแป๊บเดียวครับ 60% เนี่ย slow ไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็ God Slayer นะครับเนื่องจากว่าคือหลายๆท่านอาจจะยังเล่นกับ God Slayer ไม่เป็นนะครับ patch ที่แล้วนะครับ God Slayer เมื่อ God Slayer เข้าป้อมตีป้อมเท่ากับ end นะครับไม่ต้องสนใจคนไม่ต้องสนใจอะไรถึงแม้ว่ามันจะแบบทรงๆกัน 5 คนนะเราหลุดตีป้อม end เล่นอย่างนี้ตลอดทุกทีมนะครับก็อันนี้ลดลงครับมันโกงเกินครับแล้วก็ God Slayer เนี่ยเวลา God Slayer เข้าป้อมเนี่ยฝ่ายบุกคือตีป้อมใช่ไหมฝ่ายกันคุณจะทำอะไร 1 เคลียร์ Drake 2 เคลียร์คนเคลียร์ Drake เท่ากับผิดนะครับเคลียร์ God Slayer เนี่ยเท่ากับผิดนะเพราะว่า God Slayer มันไม่ตายครับมันอึดมากนอกจากว่าคุณจะไปต่อตั้งแต่กลางแม่น้ำอ่ะมันอึดเกินไปนะครับก็ตอนนี้เนี่ยเขาก็เลยลด damage นะครับลดพลังโจมตีลงจาก 1,000 เนี่ยเหลือ 900 นะครับโอ้โหก็ยังเยอะอยู่ดี HP นะครับจาก 80,000 เหลือ 70,000 ไอ้ตัวนี้เนี่ยเริ่มโอเคครับก็หมื่นหายไป10,000ต่อได้เยอะก็ขายไปหลาย skill ไม่ต้องไปจ่ายมันหลายหลาย skill นะครับอ๋อแล้วก็ฝ่ายกันบ้านนะครับก็อย่าเวลา Drake เข้าบ้านนะครับอย่าไปเคลียร์ Drake นะเคลียร์คนนะครับเคลียร์ตัวที่จะตีบ้านนะครับแล้วค่อยมาไล่เคลียร์ Drake ครับคุณเคลียร์ Drake นะครับมันตีบ้าน end ไม่ทันนะครับแล้วก็แก้ไข bug ของซิปครับซิปเนี่ยสามารถอม God Slayer ได้ครับผมก็อมไม่ได้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้าซานิสเนี่ยมันจะเก่งแค่ไหนนะครับเดี๋ยว item เนี่ยผมไปบอกในเกมแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะนาน ซานิสนะครับผมเอาเป็น Flicker มานะครับผมก็เอาไว้ใช้ร่นระยะเวลาฮิตนะครับส่วน rune นะครับ rune ผมจะใช้เป็นเจาะเกราะร้อยนะครับห้อยคี ตรงกลางเนี่ยเป็น Assassinate นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะตีเป็น true damage ครับมันก็จะต้องใช้เจาะเกราะอยู่ดีนะครับต้นเกมมันจะตีแรงนะครับ item นะครับก็ผมใช้เป็นลองกินุสครับฟอร์สเคฟครับชิ้นที่3เนี่ยถ้าเราเจอตัวตัด heal เราก็ออกนะครับถ้าไม่ออกก็จะขึ้นเป็นเฟลทูธเลยนะครับเน้นเป็น damage นะครับผมก็ใครเข้าใครออกใน fight นะไม่ trade นานนะครับส่วนพลังแฝงนะครับใช้เป็น Devil Wake ครับ1-1กับซานิสเนี่ยน้อยตัวนะที่จะชนะน้อยตัวครับ ถ้าเขาได้เปิดก่อนนะน้อยตัวที่จะชนะนะครับอย่างประมาณนี้เอา off มานะครับสีฟ้าใช้ off มาใช้ Gunslinger มาครับเพราะว่าซานิสเนี่ยยิ่งฆ่านะครับก็จะได้ยิ่ง stack damage นะ Gunslinger มันจะ boost นะครับถ้าต้นเกมซานิสมันแบบว่าฆ่าได้เยอะนะครับไหล rank สูงๆไม่ค่อยได้เห็นนะครับสำหรับตัวละครซานิสนะแต่ถ้า rank Commander ลงไปเขาตั้งแต่ Commander ลงไปนะพวกปั๊ม kill ง่ายๆอ่ะ rank น้อยๆเขาไม่ค่อยได้แบบว่าโฟกัสการตัวเองตายอะไรเงี้ยตายกันง่ายเงี้ยซานิสมันก็จะโหดนะจะเห็นบ่อยนะครับสำหรับ rank น้อยๆเรา
อะไร
น่าจะชนะวันเดอร์ครับโดน ulti วันเดอร์เรากด skill 1 ล้าน patch นี้นะครับ <coughs> เป็น patch 4 นาทีดังนั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูนะเกมมันจะไวขึ้นเยอะนะครับ
เวลา ดีขึ้นแล้ว
เขาเริ่มเลสใช่ไหม
ผมได้บูผมได้บูผมได้บูใช่ครับ
ตั้งแต่กูเรียนม
ขอ
พอเริ่มเลทพี่
เอาดิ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 
ประมาณ4 ปีได้
ผมมีดึงผมมีดึง
ตาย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 
แต่เป็นครอบครัวเดียวกับหมอนะสัตว์
โอเคสวย first blood ฮะ คือเดี๋ยวเราไปดู sustain ดีกว่าว่ามันโหดแค่ไหน ดอกละ58เวล1นะเวล2เนี่ยดอกละ58ก็ดูดเลือดเท่าเดิมครับ
หัวร้อนอ่ะแล้ว
ดูดเลือดเยอะนะถือว่าเยอะนะครับ
ตื่นเช้ามาเบ
ปกติแล้วมันจะแบบว่าดูดเลือดไม่ค่อยขึ้นนะอันนี้ถือว่าผ่านโอเคเราจะขึ้นเป็น
เฮ้ย
เจอคิวเลนเจออ๋อเอาเป็น boots ก่อนไหมครับแล้วก็หนีคิกซี่ไป เป็น boots ก่อนนะครับ มังกรสำคัญนะครับเดี๋ยวเราโซนอยู่ด้านล่างนะครับโซนอยู่ L ไว้ มังกรสำคัญสุดนะสำหรับเวล1นะครับ speed การฟาร์มจะต่างกันมากเขาจะจี้มาบอก เขาไม่จี้มาเอามังกรเอามังกร
ไม่ถึง
ดูความแรงในการโจมตีนี่คือคนเดียว
เดี๋ยวบูมันจะขึ้นนะ
บูจะขึ้นบูจะขึ้น
ผมมีล็อกผมมีล็อกมาที่วันเดอร์มาดิมาดิ
ทุกครั้งนะครับเมื่อ object ตายนะป่าเขาจะเกิดพอดี flick แม่งเลย flick ดิ สวยสวย
ไปซับฟันเดียว
หืมสวยพี่
ดู ไม่ได้วะ reset ฟาร์มครับฝั่งนู้นก็จะทำเหมือนกันครับเอา dark แล้วก็ wait blue อันนี้เป็นทุกครั้งนะครับ
ไม่รู้เหรอ
อันนี้เป็น timing ปกติแล้วมันจะช่วงเวลานี้จะว่างนะครับเห็นไหมเวลาป่า refarm เนี่ย3 นาทีมันจะว่างจนถึง5 นาทีนะครับแผ่นนี้
ไม่มีจับไม่มี ตามเลย
ให้ฟาร์มแป๊บเดียว
เสร็จแล้ว
นี่เรา reset ฟาร์มก่อน
เราออกมามันก็ มันบอก
wave ต่อไปเป็น wave 4 นาทีนะเอาป้อมเอาป้อมเอาป้อมสักป้อมหนึ่งเห็นไหมมันไม่มีเวลาพักเห็นไหม reset ฟาร์มเสร็จปุ๊บ wave ต่อไปเป็น wave ป้อมเลยนะครับ wave ไม่ใช่ wave นี้นะ wave หน้านะครับ wave หน้าจะมาพร้อมกับรถถังนะครับ เอาวันเดอร์เจ็บดิเอาวันเดอร์เจ็บดิ เดี๋ยวจะต่อวันเดอร์นะครับ wave นี้เราไม่เอาป้อมนะครับ
ผมล็อกได้
แล้วมัน
สวยสวย wave นี้นะครับ wave นี้จะมาพร้อมกับรถถังอันนี้คือ wave 4 นาทีนะครับ ไม่ใช่ wave หน้า wave หน้าจะมาพร้อมกับรถถังนะ
เบมนี้ก็ได้พี่หมู
เว็บนี้ก็ตีได้นะ
ตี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 
หมดเลยนะ แยกสิ
หน้าแล้ว ไม่เคยมาโอ้เอ้ยมาแล้ว
อีก4 นาที มาเกมไวมากมันไม่มีเวลาพักก็ดิ ไม่ไหวไม่ไหวแล้วพอแล้วพอแล้วเอาบูเวทบูเวทบู
ผมมีล็อกผมมีล็อกผมมีล็อก
มีฟิกเปล่า
ได้ได้ได้
ไม่มือเหรอโดนมือเหรอ
ไปตัวคิวเลนพี่
อยู่ผมรับอยู่ผมรับอยู่
เอาเรื่องเอาเรื่อง
อ๋อ เล่นได้อัพเล่นได้เล่นได้ ฮ่าบับตบสองครับ
มามา
กดสองคนหนึ่งล้างครับ ขี่ให้แม่งไปเถอะสัตว์รอดไปเก่งนัก
มันมีม้าไอ้นี่มันม้า
มันห้าวพี่มันห้าว
อะไรครับเนี่ย อ่ะตอนนี้นะครับ stack เราอยู่6แล้วนะครับผมบอกเลยว่า
บล็อกเอากลางบล็อกเอากลางได้
เดี๋ยวเรามีคิกซี่นะคิกซี่เดี๋ยวดูคิกซี่ตายครับ
ผมไม่มีจับ5 วิมีจับ
ดูอ่ะเขายกไปแล้วนะครับเท่ากับตายนะคิกซี่ นี่ยกไปแล้วเท่ากับตายนะอย่าไปยกเล่นนะเล่นคิกซี่อ่ะ เรามีตีเร็วนะครับ หลบมาร์ทหลบมือดีๆ ไม่ไหว เดี๋ยวเล่นต่อ3 2 1
ไม่ลงด้วยพี่
ผมตีมังกรอยู่ไปช่วยไม่ได้นะ
ไหว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ช่วยหน่อย
เฮ้ย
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 อืม
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
มาไม่ทัน
ดูดเลือดมันไม่ค่อยได้เวอร์อะไรขนาดนั้นว่ะโธ่ skill 2ซานิสนะครับยิ่ง up เนี่ยเขาจะยิ่งดูดเลือดเยอะขึ้นนะครับผมแต่ speed เกมนี้ตันแค่200นะเผื่อใครไม่รู้นะครับคือไม่ต้องออก speed มานะครับ มันตันแค่200ปกติแล้วหลายคนจะออก Oni Arm นะผมเลือกที่จะเป็นฟอร์เคปนะ Oni Arm มันไม่ได้ใช้ไง ใช้แค่แรง
เราอยู่ใกล้กันใกล้กัน
โอเค เราไปเอา dark กัน เห็นป่ะว่าอันนี้แค่6 นาทีนะคือเกมมันไวไง สำหรับใครที่แบบยังไม่รู้ว่าเดินเกมยังไงนะแล้วถ้าโดนเกมใส่ไปนี้แป๊บเดียวครับเงินฉีกเพราะว่า4 นาทีแม่งทำเกมตลอดอะตั้งแต่แบบป่าฟาร์มจบแม่งก็เริ่มทำเกมกันแล้วอะป่าฟาร์มจบมังกรเวทเสร็จเอาป้อมไม่มีเวลาไม่มีโอกาสหายใจ patch นี้คือไวมาก กูเล่น
ล็อกได้พี่
เข้ามาข้างหลังฮะ นี่มาดิอ่ะ โอ้มึงไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยซานิสกูไม่ใช่แล้วบั๊กแล้วเชื่อมันเริ่มอึดแล้วว่ะผมว่าได้หมด
อืม
ฮิตเดียวหรูเรื่อง
ขอพับนี่ว่า
เดี๋ยวเราเอา Dark Slayer นะครับ
เอามา
ชื่อ patch นี้เนี่ยมันไม่ค่อยเล่นเว้ยเกมไวเห็นว่าต้นเกมพอหลังจากนั้นมันจะค่อยๆเล่นเว้ย เพราะว่าป้อม2แม่งเอายากใครที่เดินช้ากว่าจะเสียเปรียบป้อมก็จะหาย stack ซานิสนะครับสูงสุด20 stack นะครับ เรียบร้อยเชื่อผมบอกเป็นเลยทูนะครับ อ่ะเรียบร้อยดิเรียบร้อยดิอย่างนี้
เอื้อ
กูเนี่ยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม โอ้ รอด มีใครวิ่งตามมาไหมโอเค ได้เวลา test ดูดเลือด30 เปอร์นะทุกคน อุ้ย ดูดเลือดโคตรเยอะเลย30 เปอร์เนาะมันเยอะอยู่แล้ว30 เปอร์
เออ
ปัญหาอยู่ที่ว่าเราไม่ค่อยได้ฮิตนะใน fight
เฮ้ย
ยอมแพ้
เฮ้ย เฮ้ยยอมทำไม เฮ้ยยังไม่ได้โชว์ damage เลย
อยู่ไม่ได้
โอ้โห ไปเกมแล้วกันเดี๋ยวไปดูนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นเหมือนเดิมแล้วกันไปอีกเกมแล้วคุณจะได้เห็นด้วยว่า ลายเดิน เป็นยังไง ผมยัด skill 2มานะครับ
โอ้ ปึ้ง โอ้กูยิงฝั่งเลยจิ้มเฉย
เรา trade ได้นะครับถ้าเป็นเลยง่ายเรา
เฮ้ย
trade ได้นะ เราก็ตีดูดเลือดเลือดเต็มเอาเรื่อง
จบบนจบบนจบบน
รอสักครู่จบบนนะครับป่าจบบนแสดงว่าเราเอามังกรและเวทบูได้นะครับบูมันจะเกิดพอดีหลังจากที่เราเอามังกรนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บ skill 1ไว้ตอนยีน่าไปนะครับ ประมาณนี้ ไม่ต้องกลัวนะครับเราไป sustain ในป่าได้นะครับ ชิวๆตอนนี้เราจะต้องขึ้น บูทการซีซีมาไม่เหมือนบูทเกาะตาที่แล้วนะ ซีซีเขาหนาครับพาเพื่อนลงล่างครับไม่ต้องห่วงฮะ ยกขยงฮะเพราะว่าเราจะโซนมังกรอยู่แล้วครับเล่น carry ต้องดูแลตัวเองนะ
โซนสองตัวเออโซนก่อนนะ
การที่ดีมันทัน เออไม่ทันแล้ว เนี่ยมันต้องลูกเนี่ยแอสปอร์ตอ่ะกูว่านะ
สักหน่อย
มันลงแล้ว ลงมาแล้ว
เชี่ย
โต้เลยลง
เฮ้ยโห เหลือไว้ทับหน่อยอะไรอ่ะโอ้โหเกม
นิดเดียว
เราเอามังกรได้นะเดี๋ยวดูมันขึ้นนะผมจะสี่ละ ผมสี่แล้ว
มังกรเสร็จ
ผมสี่แล้วผมสี่แล้ว
ขึ้นนะครับ ไอ้นี่สี่ด้วยนี่สี่ด้วยระวังระวัง
ออกออกออกค่อยๆ
โอเคค่อยๆค่อยๆ ผมตัด wave ไปแล้วนะล็อกซี่ฟิกเกอร์ครับ4 นาที 26
เฮ้ย
อ่ะอันนี้เห็นป่ะเคลียร์มังกรเสร็จเวทบูต่อไปครับคือป่า
เนี่ยกูเปิดเลยนี่
refarm เสร็จ wave ต่อไปเอาป้อมครับ ประมาณนี้เลย
ก็วันนะ
ผมเอา skill 2นำนะครับเดี๋ยวรอป่า refarm ครับ wave ต่อไป เข้า3 นาทีแล้วเราก็จะเซตเอาป้อมแล้วนะครับ
แอลลี่โดน
เจมาเอา dark เจมาเลสเจมาเลส ไม่ใช่ wave นี้นะครับ wave นี้คือ wave หน้านะครับ มีเวลาหายใจ wave เดียว wave นี้เราหาต่อนะครับ เดี๋ยวต่อได้ตายเลยครับตึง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 
มีคนลงไปมีคนลงไป
เสร็จแล้วเราไปกันนะครับเรากัน เชื่อโดนตัวเลนตายไหมเนี่ยมีติไหมเนี่ย
มีพี่
ยังไม่ตีเรายังไม่ตี
รับอยู่รับอยู่
โดนตัวเลนโดนตัวเลน โอเคเดี๋ยวเราจะต่อยีน่าสักหน่อยนะครับ wave นี้เป็น wave 4 นาทีนะครับ เรามาตัด wave ครับ
ลองดูต้องเสียได้ วันเดียวไอ้สัส
บูขึ้นนะบูขึ้นเดี๋ยวกูเอาป้อม
ว่ากู
ไม่ผมไปได้ไม่ได้ไปไม่ได้
เอาป้อมเอาป้อมกันเอาป้อมเอาถอยมาถอยมา4 ทีแล้วเอาป้อมป้อมเนี่ย 4ที
ลงมา โลมันเจ็บโลมันเจ็บมากโลมันเจ็บมาก
แล้วค่อยไปเวทด้วยกันก็ยังได้ครับเวทหมดแล้วโอเคต่อไปเราสลับครับ
เวลานี้
เห็นไหม เนี่ยเล่นอย่างเงี้ย ยังไงคือดาวมัน easy มาก
โอ้ นี่
เอ้ยเอ้ยสลิมโดดแล้ว
เดี๋ยว กูให้ทีม
โอ้ยกูไม่ได้คิวเลยว่ะ
กูให้เบนกู 1,800มั้ย
ดูนิดนึงโอเคเราไปรับ อันนี้นะครับพอเราสลับใช่ไหมทำเหมือนเดิมครับสลับทำเหมือนเดิมกักครับ
กูนั่งมันเนี่ยแต่ปวดมัน
เอาป้อมได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่ต้องเอานะเพราะเรานำแล้วนะ เน้นกันเป็นหลัก
อือหือ
กูสอบมันเฟส
โอเคอันนี้เราเอาได้ครับ เกมไวปะ
ผมมีจับพี่
ไม่ได้กูต้องหนีกูต้องหนีกูต้องหนี
ล็อกซี่พี่
มากเลย
จับไปยังไม่จับไปยัง
ยัง
ดูไอ้สัตว์แล้ว
ไม่จับ
ไม่ชัวร์ว่ะไม่รู้จับไปยังว่ะ
ใช่ผมก็รู้
เล่นบนโดนป้อมบนโดน
ยังไม่เห็นจับเลยพี่
ต้องยอมครับเดี๋ยวเราเอาบูออกนะเดี๋ยวเขาจะเป็นบูต่อเอามาดูการเงินการเงินนี้เรานำนะครับ
โอ้
นำถือว่านำนะครับ เรียนนิดนึงครับปัญหาเรื่องมานานครับซานิสเป็นปัญหาอย่างเดียวของเขา มีจุดอ่อนบ้างเถอะแม่งโกงเราหนึ่งหนึ่งอะ
ล็อกซี่จับไปแล้ว โหทำเข้าไม่ได้โล
เหลือไว้ทำดอยอะไรอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยเกม
โอ้
ดูเลือดเยอะเกินดูเลือดเยอะจริงๆนี่โอเมก็ไล่กักนะครับกักให้เราตีป้อมนะครับ
เออขอจังหวะเดียวอ่ะ
เดี๋ยวมันจะมีจับแล้วนะ
นี่คือแผนการเดินของต้นเกมครับที่เหลือคือปัญหาแล้ว
มันมีจับ
ทำอะไรต่อก็แล้วแต่รูปเกมนะว่าคุณจะมั่วแบบไหนนะครับ โอเคเอเลนดอร์จับปะจับปะ
ผมโดนขับแอนตี้
โอเคเรียบร้อย
กลางคืนนะ
stat
เดี๋ยว
ยังเหลืออยู่นะใครยังไม่ตายวะฝั่งนู้นน่ะตูเลนนะผมต้องฆ่าตูเลนก่อน ไม่ตาย โอเคผมถอยไปก่อนนะครับ
An ally has been defeated.
โอ้โหยีน่าดักกลางทางครับ กูอย่างชอบเลยเฮ้ยเอ้ยถอยมาคนเดียวอีก นั่นดูเพื่อนยังไม่รู้เลยกูตายแล้วอะ
อืม
ไม่เป็นไรเพื่อทีมเพื่อทีม ยีน่านี้ไม่ควรสู้เราได้นะผมบอกไว้เลยนะ ยีน่าเอาเรื่องนะเล่นเอาเรื่องนะของเขาเล่นดีครับเขาเล่นดีตัวนี้เล่นดี นี่ดูเล่นดีมากครับเห็นไหม เขาพุ่งคีบครับชิงคีบครับ พุ่งเข้าหาคนเป็นไงเอาเรื่องเผลอได้อีกตัวหนึ่ง นี่เป็นไงเฮ้ย
เงย
ไอ้นี่มันของเก่งนี่หว่าไอ้อ้ำเนี่ย
โดนจับ
เชื่อ
เฮ้ยมันหิ้วไปแล้ว
An enemy has been defeated.
จะไหวใช่ปะกูถอยทับก่อน
ไม่ไหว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 
Ally has been defeated.
โอเคแล้วกลับสู้ต่อ
An enemy has been defeated. An ally has
เออ
defeated. You have
เทรดเข้าเทรดออกครับอย่างที่ผมบอกไว้นี่เห็นไหมตอนนี้เทรดเข้าเทรดออกชนะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
มีตูเลนซึ่งผมไม่ค่อยถูกโฉลกเท่าไหร่ผมขึ้นทอยมาดีกว่า มีเลยครับ
Your team has destroyed a
เยน่าอยู่นี่นะ
วิ่งไปหายาน่าดีกว่าโจทย์กูไอสัตว์
You have defeated an enemy.
เฮ้ยมึงสังหารโจทย์กูไปทำไมอ่ะนั่นเพื่อนกู
Enemy has been
ไปเอาแม่งหน่อยกูทิ้งไฟมาเลยเนี่ย
โทษพี่
ดูตัวเตียลาวิวหน่อยดูเตียลาวิวหน่อย
ว้าว
An ally has been defeated. Ultimate.
ค่อยๆค่อยๆ ผมยังไม่ได้
เฮ้ยจับได้พี่
Team has destroyed a tower.
อุ้ยเออ
แอม โอ้
โอ้โห
ดีดีดี
โอ้โห
มึงไม่เสียสละวะพี่มึงนะเว้ย
โอ้โอ้ผมบังผมตายดิพี่
โอ้โห
Team has destroyed a tower.
โดนโดนโดน
จับโดนพี่ ล็อกซี่จับไปแล้ว
Shut down.
บอกตรงนะ
Onslaught.
อันนี้เหลือยีน่าครับยีน่าดักอยู่แล้วครับ
Been defeated.
ผมวิ่งไปหามันก่อนนะ
Double kill.
วิ่งหาเลยฮะวิ่งหาเลยฮะ
อยู่ไหน
An enemy has been defeated.
สะบัดช่อ ก็ ซานิสถามว่ามันเก่งขึ้นไหมโอ้โหแรงแรงขึ้นมัน trade สำหรับที่ตัวละครที่มันแพ้มันอยู่แล้วอย่างเช่นยีน่า trade สู้กับมันอ่ะ ยาก buff damage มาแล้วก็ buff มา2 skill นะทั้ง skill 1แล้วก็ skill 2ด้วย buff มาทุกอย่างอ่ะ ก็จัดไปอีก1อัน MVP ประมาณนี้แล้วกันสำหรับแนวทางการเล่น patch ใหม่นะใครที่ยังไม่รู้ว่า patch ใหม่เขาเล่นยังไงอ่ะมันจะเสียเปรียบเขามากเว้ยเพราะว่าเรากันไม่ถูกไงเราตั้งรับไม่ถูกว่าเราจะต้องทำยังไงเกมมันไวขนาดนั้นถ้าเจอทีมแบบว่าถ้าคือคุณอยู่ rank น้อยๆเนี่ยคุณปั๊มดาบสบายเลยนะครับโอเค งั้นถ้าชอบคลิปนี้ฝากคอมเมนต์ไว้หน่อยแล้วกันนะครับผมฝากคอมเมนต์หรือฝากกดไลค์ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กด Subscribe ผมหน่อยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะฮะ